สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพามาดูเครื่องเสียงนะครับ ทีมงาน KLA LIGHT&SOUND นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมครับวันนี้ว่า ทีมงาน KLA LIGHT&SOUND ใช้อะไรบ้างครับวันนี้ นี่ครับมือ mix สุดหล่อครับ จานเนิร์ดครับจานเนิร์ด เดี๋ยวเราจะพาไปชมตู้กันก่อนเลยนะครับ ตู้ที่ใช้วันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว BP 118นะครับ จากค่าย MC Audio นะครับ นี่ครับ ประสบการณ์โชคโชนนะครับ ดูจากลักษณะตู้แล้ว ส่วนกลางที่ใช้ก็จะเป็นตัว MC เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น กลาง1ดอกแหลม1ดอกนะครับ อันนี้ใช้อยู่ข้างละ8นะครับ สวยงามนะครับ เราจะพาไปดูอีกข้างนะครับ อันนี้ ปรับที่นิดนึงนะครับฝนตกนะครับ นะครับ อีกเซตนะครับ ตู้ตัวนี้ไม่ต้องรัดนะครับ ไม่มีขยับครับ สวยงามนะครับชุดนี้ ตัวซับจะเป็นราคาที่ใช้ใบละ 8,000 บาทนะครับ BP 118ส่วนเสียงกลางก็จะเป็นตัว 12 นิ้วกลาง1แหลม1นะครับ ก็จะเป็นตัว ปากตัวที่ใช้นี่เป็นรุ่นเก่าครับ เป็นปาก RCF ก็ยังไม่ได้เป็นปากลายเลยนะครับ แต่ก็ใช้งานดีอยู่นะครับตัวนี้ ชุดแขนนะครับ เราใช้เป็นน็อตอยู่เหมือนเดิมนะครับชุดแขน นะครับ ใช้งานนะครับ ใช้งานได้ครับไม่มีปัญหาครับ เราจะพาไปดูชุด ขุมกำลังนะครับ ที่ใช้วันนี้ นะครับ วันนี้ก็ใช้ ขุมกำลังจะเป็นตัว SAE นะครับ PM10 นะครับตัวนี้ ก็ถือว่าใช้งานดีนะครับ ตู้ตัวนี้ใช้กำลังวัตต์ไม่เยอะนะครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับตู้ตัวนี้ ครับ อันนี้ใช้อยู่8แท่นนะครับ ก็ใช้ Channel ละ2ตู้นะครับ ขับ sub ขับ low ขับกลางแหลมใช้ตัวเดียวครับตัวเดียวกัน PM10 ใช้8แท่นนะครับ แล้วก็ ตัวที่ใช้นะครับ cross ก็จะเป็นตัวมาลานี่นะครับ260 RT นะครับ ตัวนี้ ก็ใช้ดีนะครับ ก็มี preset นะครับ ก็ผมเองนะครับช่างแม็กทำไว้ Air 12นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้นะครับวันนี้ ก็ใช้เป็นตัว M32R นะครับ เป็นชุด ครับ ใช้งานได้จริงนะครับ PM10 เล่นดนตรีสดผมก็ใช้มาแล้วนะครับตัวนี้ สวยงามนะครับ ไม่ได้ใช้อะไรเยอะเป็นพิเศษนะครับ อันนี้ก็เป็น stage box นะครับ วันนี้ฝนตก ก็เอาไว้ใต้เวทีแล้วกันนะครับ นี่ครับชุดไมค์นะครับ อันนี้กำลัง ต่อสาย main นะครับ เข้าเครื่องปั่นนะครับทีมงานก็ Light & Sound ก็จะมีเครื่องปั่นนะครับ ไว้บริการด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นตู้รุ่นแรกเลยนะครับ ของค่าย MC นะครับก็ยังใช้งานดีอยู่นะครับ ครับสวยงามครับสักพักนึงก็ได้ ทดสอบระบบเสียงกันแล้วนะครับ ครับส่วนคลิปนี้ผมก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว